สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2567 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นจากวันก่อนหน้า เงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 36.489 ถึง 36.620 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ Gold Spot ช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้า โดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 2,355.02 ถึง 2,374.30 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนจากทิศทางการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ จากแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ของธนาคารกลางสหรัฐเฟด แม้ถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดที่ชี้ถึงความจำเป็น ต่อการตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงด้วยระยะเวลานานกว่าที่เคยประเมินไว้ ตามความมั่นใจต่อการปรับตัวลงของเงินเฟ้อที่ลดลงจากช่วงก่อนหน้า อย่างไรก็ดีนะคะ นายพาเวลยังคงยืนยันถึงแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระยะข้างหน้า ขณะที่นักลงทุนตอบรับคาดการณ์ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ประจำเดือนเมษายนที่จะชะลอตัวลงรวมถึงค่าเงินเยนแข็งค่า เพิ่มแรงกดดันดอลลาร์ปรับตัวลงใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ ขณะที่ผลสำรวจคาดการณ์ดัชนี CPI ของเฟดสาขาคลิฟแลนด์รวมถึงคาดการณ์ของ Citigroup สูงกว่าคาดการณ์หลักของตลาด หากตัวเลข CPI ออกมาสูงกว่าคาดการณ์ของตลาด ทองคำจะได้รับแรงกดดันตามมุมมองที่ลดลงต่อประเด็นอัตราดอกเบี้ยของเฟดสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 15 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ 9 ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 9 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 40,850 บาท ขายออก 40,950 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 40,113 บาท 36 สตางค์ ขายออก 41,450 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 15 พฤษภาคม ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2567 สรุปรวมนะคะของวันที่ 15 ราคาเป็นบวกไปที่ 200 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรับติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ